เอาหายใจเข้าด้วยหายใจเข้าอ่ายกแขนขึ้นอึ๊บ ค้างไว้อ่ะทีนี้หายใจออกยกแขนลงค่ะ ว้าวเก่งจังเลยอ้าวต่อครั้งต่อไป หายใจเข้ายกแขนขึ้นมาพร้อม teacher ไปสามสี่ หายใจออกยกแขนลง เก่งจังเลยเตรียมตัวค่ะหายใจเข้ายกแขนขึ้นสามสี่ เก่งจังเลยค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนเอาแขนขึ้นค้างไว้ก่อนอ่าหายใจออกยกแขนลง อ่าต่อไปเตรียมตัว หายใจเข้ายกแขนขึ้นค่ะ พร้อมยัง สามสี่ ค้างไว้ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนหายใจออกยกแขนลง